ครูคะหนูกำลังจะจบม หก แล้วแต่หนูยังไม่รู้จะไปเรียนต่ออะไรเลยค่ะ
หนูชอบเรียนคอมพิวเตอร์ไหมคะ สำหรับโปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์
มีอีก
คือสาขาที่ศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบ การพัฒนาและการจัดการระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึงการเขียนโปรแกรมและการแก้ปัญหาด้านเทคโนโลยี สารสนเทศ และการเขียนโค้ดต่างๆ ค่ะ
มีอีกไหมคะ
อืมสังคมค่ะ
โปรแกรมวิชาสังคมศึกษา มักจะควบคุมเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเข้าใจสังคมและมนุษย์ในหลายมิติ เช่น ประวัติศาสตร์ สังคมศาสตร์ และความรู้เกี่ยวกับการเมืองและเศรษฐศาสตร์ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาสังคม ให้เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของมนุษย์ค่ะ
มีอีกไหมคะครู
วิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับธรรมชาติ และปรากฏการณ์ในโลก โดยใช้วิธีการทดลองและการวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อเข้าใจของกลไกสิ่งต่างๆ และการเปลี่ยนแปลงค่ะ
หนูไม่ถนัดเลยค่ะ
แล้วอังกฤษล่ะคะ
โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษมักจะครอบคลุมเนื้อหาหลักที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในด้านต่างๆ รวมถึงการเข้าใจวรรณกรรมและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษ
มีอีกไหมคะ
จีน
โปรแกรมวิชาภาษาจีนมักออกแบบเพื่อพัฒนาทักษะในการใช้ภาษาจีนในด้านต่างๆ และเข้าใจวัฒนธรรมจีน โดยรวมถึงเนื้อหาต่างๆ ดังนี้ การฟังและการพูด การอ่าน การเขียนไวยากรณ์ คำศัพท์ และสำนวนและวัฒนธรรม
จีนก็ยังไม่ใช่ค่ะ
ชอบออกกำลังกายไหมคะวิชาพละศึกษาค่ะ โปรแกรมพละศึกษา คือโปรแกรมวิชาที่มุ่งเน้นการศึกษาและการฝึกฝนทางด้านการกีฬา การออกกำลังกายและสุขภาพ โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาทักษะทางกีฬา ความรู้เรื่องสุขภาพ การส่งเสริมการออกกำลังกายที่ดี และการกีฬาสำหรับผู้เรียนในสาขานี้ รวมถึงการศึกษาวิธีการสอนกีฬา การจัดกิจกรรมกีฬา การส่งเสริมและความฟิตและสุขภาพ
ก็ไม่นะคะ
ชอบเด็กไหมคะ ประถมศึกษา
สาขาประถมศึกษา สาขาประถมศึกษานะครับ จะเป็นสาขาที่ต้องสอนเด็กโตกว่าระดับประถมวัย คือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ไปจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก ดังนั้นนะครับ นอกจากจะต้องเรียนวิชาการสอน การจัดการหลักสูตร ที่เป็นวิชาชีพครูแล้วเนี่ย น้องๆที่เลือกเรียนสาขานี้ ก็ยังจะต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา และพละศึกษา เพื่อปูพื้นฐานให้กับเด็กๆ ชั้นประถมก่อนที่จะไปลงลึกกันในระดับชั้นมัธยมนั่นเองครับ
มีอีก คะ ประถมวัย
สาขาประถมวัยจะเน้นการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับวัยเด็กอนุบาล และเนื่องจากเป็นการสอนเด็กเล็กทำให้คนที่เลือกเรียนสาขานี้จะไม่ได้เน้นเรียนเนื้อหาวิชาการเท่าไหร่ แต่จะเน้นเรื่องการพัฒนาการทางด้านเด็กในด้านต่างๆ เช่น การส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ ศิลปะสำหรับเด็กเล็ก เป็นต้นครับ
ไม่ใช่ค่ะ หรือว่าภาษาไทย
โปรแกรมวิชาภาษาไทยมักจะประกอบด้วยเนื้อหาหลักๆ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะในการใช้ภาษาไทยในด้านต่างๆ ดังนี้ การอ่านและการวิเคราะห์ การเขียน การพูดและการฟัง ไวยากรณ์และการใช้ภาษา วัฒนธรรมพื้นบ้านและประเพณีค่ะ
ก็ยังไม่โดน อืม คณิตศาสตร์ดีไหมคะ
โปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์ คือโปรแกรมวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับจำนวน รูปทรง การเปลี่ยนแปลง และโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ รวมถึงการพัฒนาการใช้ทฤษฎี เครื่องมือคณิตศาสตร์ เพื่อลงมือแก้ไขปัญหาและวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน และในวิทยาศาสตร์ สาขานี้ครอบคลุมหลากหลายสาขาย่อย
ถ้าน้องยังไม่รู้ว่าจะเรียนคณะอะไรพี่ขอแนะนำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ